แล้ววันนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นแค่เดือนเกิดของผมนะ นี่ยังเป็นเดือนเกิดของเมืองไทย Smile Club ด้วยนะครบสิบปีนะครับ ขอเสียงเมืองไทย Smile club ขอเค้กหน่อย มีเค้กให้กับ ทีมเมืองไทย Smile Club นะครับผม จุดไหน เอาแล้วนะฮะ เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับ ขออนุญาต อยากให้ทุกคนร้องเพลงด้วยกันครับ สาม สอง สาม สอง หนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เดี๋ยวให้ท่านผู้บริหารอธิษฐานในใจสิบวินาทีครับ หมดเวลา Happy birthday to you เชิญครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ เค้กนี้เดี๋ยวอ่ะเอาไปเก็บแล้วครับเดี๋ยวผมเก็บให้ไหม อ่าเดี๋ยวผมเก็บไปให้นะครับเดี๋ยวแจกจ่ายกัน ผู้บริหารหมดหน้าที่แล้วเชิญกลับไปนั่งได้เลยครับ สนุกไหมครับ สนุกเนาะ มีความสุขไหม ผมก็มีความสุขเหมือนกันนะครับใครมีความสุขขอเสียงผมสักทีนึงแล้ว ขอบคุณมากเลยครับวันนี้ ขอบคุณทางเมืองไทย Smile club ด้วยนะครับที่ ให้โอกาสผมได้มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะครับ